ฮัลโหลเช็คเช็ค สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับ เจ้าณาบุญพัฒนาครับผมแกะกล่องใหม่เลยนะครับผมเปิดตัวนะฮะณาบุญพัฒนา 2021 นะครับผม นี่ก็มาอยู่กันในเกม Farming Simulator 2019 นะครับผม นี่มาอยู่กับณาบุญพัฒนาครับผม อันนี้แกะกล่องมาใหม่แล้วครับผมซึ่ง ออกมาใหม่จากโรงงานเลยฮะ วันนี้ก็มาเกี่ยวครับผม ลุยนาปีนะฮะ หอมมะลิครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม นี่ครับ ณาบุญพัฒนาครับผม 2021 ครับ รถเพิ่งมาใหม่แล้วครับผมแกะกล่องใหม่นะฮะ รถเกี่ยวสวยๆนะครับผมจากน้าป๊อบ 3D นะครับผม วันนี้ขึ้นดอนมาครับผมวันนี้มาลุย นาปีนะ นี่เรามา ดูมุมมอง คนขับมั่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูมุมมองคนขับมั่ง นี่ครับ ณาบุญพัฒนาครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับ คนละหนึ่งไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับผมใหม่ๆนะครับของผมนะฮะ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับ มุมมองคนขับนะครับผม สมจริงมากเลยนะครับผมเหมือนได้ขับรถจริงๆแล้วนะ กับนาบุญพัฒนาครับ 2021 นะฮะ เปิดตัวครับ เพิ่งแกะกล่อง มาใหม่เลยครับผม รถเกี่ยวนาบุญนะ ออกมาสดๆร้อนๆเลยครับผม คันนี้ นาบุญ พัฒนา ออกมาครับลุยนาปีเลยนะครับผม ออกมาก็ขึ้นดอนลุยนาปีเลยนะ สวยงามครับคันนี้ครับผมเป็นผลงานของ น้าป๊อบ 3D นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่เพจน้าป๊อบเลยนะครับ รถเกี่ยวสวยๆแบบนี้นะครับ นาบุญพัฒนา 2021 ผ่ากลางเลยครับเดี๋ยว ทำเวลาครับให้เสร็จไวๆ นาแปลงใหญ่นะแปลงนี้ ผมเคยเกี่ยวไปรอบนึงแล้วนะ กับ ในคลิป น่าจะเป็นคลิปใน stream สดนะ ที่ผมมาเกี่ยวกับแทมโก้ งานนี้ผมเคยเกี่ยวแปลงใหญ่ไปแล้วนะครับ ติดตามชมกันได้นะครับผม ใน stream สดนะครับผม ที่ผมเคย stream ไว้นะครับฝากไปดูกันด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นแทมโก้นะที่มาเกี่ยวเลย อันนี้ผมก็เลยเอา นาบุญมาเกี่ยวนะครับ เปิดตัวรถใหม่นะฮะ ก็ฝากช่อง ของผมด้วยนะครับผมก็ ฝากกดติดตามกันเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ ก็ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยนะครับกับช่อง ICE STUDIO นะครับผม สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่รับชม และยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับการแจ้งเตือนนะครับ ฝากกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรา ผ่ากลางเลย ผ่ากลางเลยครับผม โอเคครับผมเต็มอุ้มพอดีเลยนะฮะ 100% แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเอา ข้าวไปเทนะครับใส่รถ10 ล้อกันนะครับผม นี่ฮะสมบูรณ์ เอ้ยไม่ใช่ครับขอไปครับณาบุญพัฒนาครับผม สับสนนะสับสนกับสมบูรณ์นะณาบุญพัฒนานะครับผม 2021 นะครับ สวยงามครับ นี่ครับมาดูรอบคันครับ นี่ครับผมสวยงามครับ เดี๋ยวข้าวในอุ้มนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะฮะฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับผม